หมอตาลครับรู้หรือยังว่าโรงพยาบาลของเรานะครับ ผู้ที่สนใจนะครับหรือว่าคนที่รู้สึกไม่สบายใจสามารถเข้ามาทำแบบประเมินนะครับสุขภาพใจออนไลน์ผ่านหน้าเว็บโรงพยาบาลของเราได้แล้วนะครับ
โอ้จริงเหรอคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็เป็นประโยชน์แล้วก็สะดวกกับคนไข้แล้วก็ญาติมากๆเลยนะคะ
ใช่เลยครับผู้รับบริการก็จะเข้าถึงการประเมินสุขภาพใจตัวเองได้ง่ายขึ้นอีกด้วยนะครับเดี๋ยวทำยังไงกันบ้างไปดูกันเลยครับ
มาดูวิธีการใช้งานนะครับผมแบบประเมินนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับผมเข้าไปที่ เว็บศรีพัฒน์นะครับ หลังจากนั้นกดไปที่บริการสำหรับผู้ป่วยนะครับ เมื่อเข้าไปแล้วเราจะเห็นคำว่าแบบคัดกรองสุขภาพครับ กดเข้าไปเลยครับ ที่บรรทัดสุดท้ายนะครับ เราจะเจอกับคำว่าแบบประเมินความเครียดและภาวะวิตกกังวลครับ ในนั้นจะมีแบบประเมินสำหรับแบบประเมินความเครียด ST5 นะครับผมและแบบประเมินภาวะวิตกกังวล GAD 7 ครับผม เมื่อทุกคนกดเข้าไปแล้วนะครับ ผมก็จะได้รับการทำแบบประเมินนะครับ แล้วก็จะมีการแจ้งผลระดับอาการที่ท่านเป็นนะครับผมพร้อมกับมีคำแนะนำสั้นๆ ในกรณีที่มีอาการค่อนข้างมากด้วยครับ
อืมดีมากๆเลยค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าคนที่ทำเนี่ยอยากที่จะได้คำแนะนำอย่างละเอียดเพิ่มเติมล่ะคะ
ใช่ครับก็ในกรณีนะครับที่ผู้ที่ทำแบบประเมินนะครับต้องการได้รับคำแนะนำแบบละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถทำนัดเข้ามาปรึกษากับทีมหมอพวกเรานะครับได้ที่ศูนย์ศรีพัฒน์แห่งนี้ได้เลยนะครับในเรื่องของคลินิกสุขภาพใจศูนย์ศรีพัฒน์นะครับณห้องตรวจอายุรกรรมนะครับหรืออีกที่หนึ่งนะครับถ้าอายุน้อยกว่า 15 ปีก็ที่คลินิกเวลเบบี้ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วมาปรึกษานะครับปัญหาหรือว่าพูดคุยกันได้ครับด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์ศรีพัฒน์สวัสดีครับ